มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จากพี่ฮาร์ทถึงน้องโจ ว่าด้วยเรื่องอยู่เรือลำเดียวกัน ชาวเน็ตถูกใจกดไลค์รัวๆค่ะ จากกรณีที่นักร้องดังโจนูโวหรือว่าโจจิรายุส วัฒนศิลป์นะคะ ได้แชร์ภาพลงในอินสตาแกรมระบุว่า เราอยู่ในเรือลำหนึ่งเป็นเรือที่มีรูรั่วหลายแห่ง บางคนตะโกนด่าโวยวาย บางคนกรีดร้อง ร้องไห้ไม่หยุด บางคนยื่นเท้าลงราน้ำ ปากด่าทอนายท้ายตลอดเวลา บางคนป้องปากกระซิบเล่าข่าวปลอมสู่กัน บางคนแอบเจาะรูเพิ่ม บางคนก้มหน้าวิดน้ำเงียบๆ บางคนพยายามอุดรูรั่ว บางก็ปลอบโยนให้กำลังใจคนอื่น อย่าลืมว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่าจริง มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ และล่าสุดค่ะนักร้องชื่อดังอย่างฮาร์ท ชุติพงษ์ ทัศน์พิทักษ์กุลหรือว่าเบิร์ดกะฮาร์ทนะคะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงโจนะคะ โดยระบุว่าเรียนน้องโจที่เคารพ เรื่องเรือรั่วนี่พี่ถือว่าเป็นเรื่องของพวกน้องแล้วกันนะครับ เพราะว่าพวกพี่ลอยคอในทะเลมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่พวกน้องๆช่วยกันเปลี่ยนตัวกับตันเรือ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenyy.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ